ที่โชคดีนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย วันนี้มีชมพู่มะเหมี่ยว นะครับ มีดอกดาหลาสวยๆ มีส้มแก้ว ส้มโอ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหวานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนป้าแจ๋วนะครับ ด้านหลังเราเป็นสวนส้ม นะครับ <laughs> ด้านหลังเราเป็นต้นส้มนะครับ ส้มแก้ว รสชาติ สามรสนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยม เอาไปไหว้พระ นะ แล้วก็ทำบุญ รับประทานกันก็เยอะนะครับ หลังจากเรา ออกรายการ Big แอ๊ด ไปเนี่ย ก็มีผู้คนมาชมสวนของป้าแจ๋วกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วตอนนี้เป็นเรื่องที่ว่าโชคดีมากเลยนะครับ บรรยากาศ หน้าที่ชิมก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับ นี่ครับ ส้มแก้วครับ รสชาติเขาบอกว่าจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดทีเดียวเชียว น้ำเยอะมาก หวานซ่อนเปรี้ยว
<laughs> จะชิม
ใครที่ชอบแบบรสชาติแบบสามรสนี่ใช่เลย หรือว่าเดินทางมาแบบว่า รู้สึกกระหายน้ำรู้สึกง่วงๆนะ ได้ส้มแก้วสัก กีบสองกีบนี่ก็ถือว่าจี๊ดจี๊ดเลย ส้มแก้ว อัมพวาสวนป้าแจ๋ว สุดยอด